น้ำลายแห้งอีหลีพี่น้อง
บ้าจนหอดตะฝั่ง
อันตรายถ้าออกไปก็อันตรายเบิ่งค้อนใหม่ค้อนตอก บ่ได้
ก็ไพ่แห้งมา
บ่ได้อยู่ถ้าเราอยู่ฝั่งนั้นน่ะโอ้หากบหาเขียด5 กิโลขุดเอาขุดเอา
แห่คอยชวนจะเมื่อว่านจะคือบ่เมื่อซะ คันลองดัดนี่ไปน้ำน้ำเลย ป้าได้ฮอตเฮ็ดพุ่นน่ะ
เป็นยังเอาเลย
ซอนมีแต่ซอนแต่ว่า
แม่นที่สอน
เฮ็ดโพด
ก่อยเนี่ยเนาะ อ้าวเราคือได้
เฮ็ดโพดดอกบางใหญ่บางใหญ่
ปาดฝนมาแห้งเด้อพี่น้อง ได้ ได้แล้วพี่น้อง ได้แล้วไอ้คำแสงได้แล้วอ้าวไปเสร็จแล้ว แต่ว่ามีแต่เสียงข่อย ได้ปลาตัวหนึ่ง
ระวังปลาเพิก
ได้อีกแล้วพี่น้อง
ยังถึงประหลาด
มันขึ้นมา
บุกเว้ยเธอจ้าเถื่อ4-5 ปีจะก็มาแซงอัน
มันหักบ่น่ะ
ใส่เบ็ดอยู่นี่มา ลงลงเร่งลง
เสียมก็เลยเอามา
ลงเร่งลง
<laughs> มักเวทแต่นี่ดิ
ฟันนี่ก่อน
โอเค
สบายดีเด้อพี่น้องการทักทายสบายดีเนาะพวกพ่อกระเบาคำแสงมันน่ะ ก็คือมื้อนี้
เห็นบ่ทางดังคุณพี่น้อง
อันนำเสลายพี่น้อง มาครับทีมงานคือเก่าสิพากันลงมา หาไทเบ็ดสอนกุ้งสอนป้าเนาะไป
ดูจ้ะ
อะไรป้าไม่ใช่ คนน้ำเซ่ความลายพี่น้อง
เดี๋ยวบัดเอ็ดจะสิพาไปเบิ่งพี่น้อง เขาละมาอันนี้ก็ฮะ
ไปเนี่ยจะลงไป
ป้า
คนเพื่อน
เอา พี่น้อง สบายดีเด้อ <laughs> หนาวว่าท่านอดสวยจ้ะ มันเปียกมันเปียกพี่น้องกล้องเปียกก็ฝากเด้อ เสร็จก่อน นี่ ป้าดฝนตก ฝนตกเมื่อคืนนี่แห้งกรอกกระเดียบผู้ที่เต็ม เมื่อวานนี้เขายังขามไปบ้านอันหน้าดอนบงอยู่ นี่ขามบ่ไหลเด้ ป้าดพี่น้องเอ้ย น้ำมาได้กรอกกระเดีย เขาว่าอันพายุเขา เวียดนาม สีแขวงภาคใต้นี่ก็ โดนคือกันพี่น้อง โดนพายุคือกัน ป้าด ไพ่ละมาสอน ป๊าด จนฮอดกอไผ่น้อย โพดดอก แม่นสังเด้ง บอกว่าอย่ามา มันเอา มันเอา เอ้ย <laughs> ป๊าด โพด ส่ำแก๊งดีผีเมืองโขงแท้พี่น้อง ปู๊ ตอไม้ตาย่านแท้ เอ้ย แม่จะเอาไป ลงไปเบิ่งนำเลานี่ติ ข้อยบ่กล้าลงนี่ เอ้า <laughs> ข้อยย่านมันซุเอาข้อยไป ป๊าด เบิ่งพุ้น ป๊าด เบิ่งกอไผ่ไปเป็นกอพี่น้อง เห็นบ่อยู่กลางคลองพุ้น โอ้ กลางคลองเหรอ กลางเส้น ฮะ บ่มีอีกกุ้ง ตาย <laughs> สองก็ได้ น้ำซุอันนี้ก็ปิ้วเลย เออ คันดมนี่ไปเลย โลดได้นี่นะ เบิ่ง สิพยายามไต่ไป <laughs> จังได๋ล่ะ ไปจังได๋ล่ะอันนี้ ป๊าด โพด โพดว่าน้ำแฮงพี่น้องเอ้ย ขึ้นเด้ง โอ้ย ขึ้นแม่ <laughs> บ่ได้ดงดอกพี่น้องเอ้ย โพด มาอีกแล้วพุ้นคันรถหนึ่ง เออ ก็มาบ้านแฮ ป๊าด น้ำขึ้นหลายอีหลี ที่เคยอยู่มาบ่เคยเห็นน้ำขึ้นหลายปานนี้จักเทื่อ ปลาแก้ว สอนปลาแก้วเด้อ บ่แม่นอีกุ้ง ป๊าด น้ำ โพดว่าหลาย โอ้ บ่ฮอดเขาจักเทื่อดอก สิลงมาอีหยังเด้ง ไปขึ้น ขึ้น ขึ้น ย่านมาไป ว่าขี่ เอ้ย เออ ตายแล้ว อุ้ย เดี๋ยวถ่ายอยู่เทิงนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวว่าตอนเราขึ้นใกล้ๆ ฝั่งก่อนจังสิไปเบิ่งนำเลา ป๊าด โพดว่าน้ำ เออ บ่อนนี้มันเป็นขัวเด้พี่น้อง มันก็ได้อยากอันนั้นแห้งแน่ เด้ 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 ฮะ ไม่ใช่เลย เอ้ย
ฮะเด้ฮะเด้อาลาดอยู่ฮะเด้ฮะเด้ฮะ
ไม่ใส่อยู่
มาขึ้นมา ให้มาครบฮะเด้ฮะเด้ฮะฮะฮะ
ไม่ใส่
ฮะเด้ฮะเด้ฮะเด้ขึ้นมาทีเด้
ขึ้นเลย
มาเองบ่เห็นมาเอง เอิ้นไปใส่
เด้งเด้งเด้งมาเด้อ
มียังแม่งู
เอ้ยจะได้อยู่มาโดนนะบอก
เอา หาทางก่อนแล้วมันเพื่ออยู่ในแทงในคาดเด้
พากันเล่นปบหมู
คิดว่าไม่
เอ้ย
ไอ้กล่องมา โอ้ย
หาไม่คาเด้หาเฮ็ดอุ้ยไหวอยู่ฮะ
เออใหม่นี่มือเจ้าฮันเด ฟาดตัว
มาว้าวคนใหม่จะไปเลย
ไปใส่เลย
มันสิลงในน้ำมันละ
มันอยู่ในหนามบ่งัวนี่นะ
เออมันอยู่ในน้ำ
เออ อยู่แถวนี้เด้ ขอละว่าอันมุเจ้าถือน้ำพัดบ่ว่าน้ำขึ้น
งูมันเพื่อแล้วมันก็ยกข้อคือละอืดมาใส่ยกข้อคืออืดมาใส่เฮ้ย
เออ
ไปไปไปเนี่ย
แดนในน้ำบ่อยากไหวเด้อเนาะ
เออ
เฮ้ยหนาวว้ายขี้เกียจ
เออ <laughs>
เกียจ ที่แบบ
จักความได้แล้วนี่เพิ่น
เออ ว่าเห็นโง่สะ
ไว้น่าจะ
อย่างงู มันบนนี้มันไปเลิกกันยังว่าใกล้มันเกี่ยวเพื่ออยู่ในโต๊ะ
เออ
มันเพื่อตำเอียดคิดว่าไม่ ปากกยางยืดยืด
กงกันหนาได้ว่ากล่องมัน
กันหนามได้ จะมาแต่บ้านแน่นี่
บอเขามาแต่หน้า
จะมาแต่หน้าจะอยู่หน้า จะมานะแม่ ขี่รถไถมาบ่
แม่ ป้า
แม่ลงมากันพลาดป่ะ
ไป
ฮะเด้ฮะเด้ละ
เออ ก็โง่ตัวนี้โง่ทำท่านติ
ว่า
ป้าดได้แท้
ถามเนี่ย แต่นี่ก็พลาดนะเว้ย
อย่ามันลาย
เออ
มาแต่หน้า
งูลายเด้มันสื่นมันอันนี้ออก เฮ้ย
งูตัวบ้า
แม่นบ่
ว้า
มันคือตัวน้อยแท้สะ
ว่าลงน้ำก่อน
เออ งูตัวนั้นแล้วก็สิอยู่ในคอนใหม่นี้เนาะ
โอ้ยน้ำมันหิน
เออ
มันหินได้น้ำเลิกเลย
อยู่นั่น
แสดงว่ามันมีสองตัวสินะ
ฮะ
ตัวนั้นมันใหญ่เนาะ
ตัวนั้นไงตัวนั้น
โอ้ป้า
ซ้ำแค้นเล็กหน่อยพี่เด้
น้ำยังไม่แม่นบ่
เด้อ เด้อสอนก็นั่งได้แล้วจนขืนจากน้ำ เห็นโง่
โอ้ป้าอย่างยัง
เอ้าเนาะ
ป้ากับมันใหญ่อลีตัวนี้หันมันเกลือเขาเบ้า ไปไว้จะไปสอนกันแล้วก็ได้ก็คืนมาเออก็เห็ดอะไรนี่
อยากซ้ำคอนอันนี้ จะกระลงคางท่องนะ
ใช่เลยพอนะสอน
ผู้พี่เถิงผู้
เอาไปถึง
เออ น้ำก็พาดอาซองอยู่คือสิไปนี่
โบตั้งเป็น
มันจะขึ้นมาหอดพี่แล้ว
น้ำลายโพดพี่น้อง
จะใส่แล้วบ่ได้ใส่
ยังเข้าใจเดี๋ยวเสียเป็นก่อน
มันมาเพื่อมาเดียวเลย
มันยังมาเด้ออยู่เนาะ ที่นั่นถ่วมแล้ว หัว มาหาวิทยาแท้
บ่เป็นนั่น
เป็นหยัง
ทำเบิ่ง บ่เป็นลงหนา ใส่กระเปียกคือเก่า
ใส่มาเฮ็ดหยัง
<laughs> มันเบิดอันนั้นเลย เบิดย่างเบิดทุนนั่น ฮะ กันได้แต่ตอนตะปิด
ใส่งานได้
ใส่งานแบบทุกมื้อเดือนหนึ่ง
มื้อละเสียเทื่อ
มื้อละ4 3-4เทื่อก็มีพอใส่
แล้วคือบ่ไปไหนน้ำเกิบซะ
วันนี้เรานะ
เออ ถิ่มซะ
น้ำยังมาเรื่อยๆพี่น้องมันใส่บ่ได้มันหนักมันออกไปบ่ได้มันบ่ ลองใส่เบิ่งจัก10ลังเลยพี่น้อง กระเทินมาเลย น้ำมันยังมาอยู่ถ้าน้ำมันอยู่ใส่
เพราะว่าฝนยังตกเลยเด้อเด้
มันออกไปใส่บ่ได้ ตาย
พี่โอจัก
ระวังตะโกนเขาพูดเด้อ
โอ้ จนหอดกกอันนี้ ก็ไผ่หน่อย
น้ำลายแห้งอีหลีพี่น้อง
บ้าจนหอดตะฟัง
อันตรายถ้าออกไปก็อันตรายเบิ่งค้อนใหม่ค้อนตอก บ่ได้
ก็ไผ่แห้งมา
บ่ได้อยู่ถ้าเราอยู่พังนั่นน่ะโอ้หากบหาเขียด5 กิโลขุดเอาขุดเอา
แห่คอยชวนจะเมื่อว่านจะคือบ่เมื่อซะ
เดี๋ยวมันชวนเมื่อไหร่จำ
เว้ยจนเมื่อจะขามเอียงจะเพศพี่ ป้า น้ำแห้งแท้ ท่านมันหอจามก็กระโลนนี่ สิลองไปใช้ได้อยู่พี่น้องเอ้ย อันจนหอตะฟังอันนี้เด้อ ฝนก็ยังตกมาเรื่อยๆ ฮะ ป้า โอ้ย ตากเอ้ย เอ้ยหลบ โอ้ ไล่อีบ่หมดจ้ะ ไล่อีบ่ อ่ะกุย
ก่อนกัน จะดูมันก็มีคนก่อนเหมือนกัน
อ้าวบ่ ค่อยเด้
ถ้าเราจะแม่น
เออ จังมันสิได้ได้บ่น้ำได้เป็น ฮะ ไผมาอีกเลยอยู่ถึง คนร้ายพี่น้องอยู่ลุมก็ร้ายอยู่เทิงก็ร้าย ก็เราก็บ่ได้คือกันถ้าต้องได้พี่น้อง เดี๋ยวถามว่าความแซงขึ้นมาก็ แต่ก็สิใส่ลงไปเลยพุ่นละมั้งคือ แถวนี้ใส่บ่ได้เลย ปกติหันขนามาฮอดโกกระโดดหัน ไอ้คำแซงก็สิไปใส่แถวหันได้แถวนะหันพี่น้องแต่ว่า น้ำมันหลายแห้งนะ น้ำมันพัดมันสูเอา นะ พี่ออกมาทางข้างพี่
นะ
น้ำมันแห้งบ่เนี่ย
กูเดียวป่าพี่น้องตัวใหญ่
จะคือบ่เอา
เกี่ยวป่า มันอันนั้นมันบ่อยู่ ทำแค่น มันนั่นเอากำลังอันนั้น กำลังเสียเบ็ดอย่าง
ไปได้สบ่ฮะ ไปเด็ก
ไปเดี๋ยวเฮาใส่แล้วที่นี่เงาประมาณ หาหกลังนี่แหละ
บ่จื้อได้ฮะ
แต่ก็ลอง
เพราะว่าแล้ว
หกลังอยู่นี่ฮะแล้วก็ 2 4 6 8 8 ลังแล้วไปใส่ไปอยู่ปุ่นเนาะ
โอ้ เดี๋ยว 14 คนมาหลายอยู่รวมก็มีคนนะ เออบ่ โอ้ย อันนี้ได้สิปิวคน
ว่าไล่มันบ่ใหม่
จนเพียงเอิก มันนี่ไม่คือเลิกเนาะ ไอ้อ้าวแล้วแม่พัวเดมาให้ ไปแล้วพู โอ้นะ แถวลุ่มมันบ่มีแก่งน้ำมันก็ได้แบบไหลนิ่งๆอยู่เทิงมันเป็นแก่งมันก็ได้เป็นตาย้านแน่พี่น้อง ไปย่างเบิ่ง เอ๊ะ ว้าย หนาวเลยนี่นะ โอ้ยโอ้ย โอ้ เพราะว่าน้ำมันแห้งโอ้ตาย้านแท้ โอ้ มันสิตกเด้งอย่าไป ป๊าดโถบ่คอนใหม่ ในกล่องอาจสิบ่เห็นดอกพี่น้อง ตาย้านอีหลีว่ะ ผู้ นี่กลูกเดมาเป็นลำ ใส่ได้ใส่ซะเฮ้ย ยุ่มตัวไหน อันเดียว ไหว โอ้ย ไปแล้วปะจ๊ะ
ตัวคนเบ้า
เขามีคู่ หรือว่ามีเจ้าของ ได้วะ บ่ได้ ป๊าดบางทีเหียมันขึ้นมาโอ้โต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 เกือบพอไป อ้าวเขาเมื่อเบิดแหละ โอ้ โอ้ย หาตัวนี้มาเฮิงปานใดอีก ป้าได้ฮอตเฮ็ดพุ่นน่ะ
เป็นยังเอาเลย
คอนมีแต่ซอนแต่ว่า
แม่นที่สอน
เฮ็ดโพด
ก่อยเนี่ยเนาะ อ้าวเราคือได้
เฮ็ดโพดดอกเงี้ยเป็นไง
อ้าวเขาว่าจะเฮ็ดอะโง่
เออ
เรามาแต่เช้าพุ่นติ
เรารอมาเลยเถอะ
แล้วอยู่ไส
ฮะ
ใช่หน้าลุงปอมบอก
เดี๋ยวถ่ายประมาณ10 นาทีพี่น้องเดี๋ยวเราไปยามเบ็ดเนาะ อยากใส่อยู่ ในเบ็ดหยังบักลายเนาะแต่ว่า
หน้ามันลาย
น้ำมันขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะบ่เป็นสิใส่เอาใส่สำนีไปก่อนเนาะฟังเบิ่งก่อนเนาะพี่น้อง
ฟังเบิ่งก่อน ไปเลยลูกอย่าผูกไปน้ำเขาเลยผูก ปาดฝนมาแห้งเดี๋ยวพี่น้อง ได้ ได้แล้วพี่น้อง ได้แล้วไอ้คำแสงได้แล้วอ้าวไปใช่แหละ ตาย เดี๋ยวเลยเธอเหมือนลังทะเล โอ้ หนามาเลยเด้อคุณพี่น้อง ป้า แต่ว่ามีแต่เสียงข่อย
เพิ่ม
ได้เวลาตัวหนึ่ง
รอก็เพิ่ม
โอ้ย
ใจบนแห่เอ้า
<laughs> ปลาสีทองมันแน่นนะบ่ล่ะ
โอ้ส่วนตับตับเดี๋ยวส่วนให้
จับทางไหนจับทางนี่
เดี๋ยวไปช่วย
โอ้ย อ้าว <laughs> มาได้ใช้สู เอิญหาจนเมื่อยคืนมาพี่เด้งนะ ฝนตกมาแห้งอีกแล้วพี่น้อง ตาย พาเบิ่งอีกว่าสิได้อีกว่าพวหันก็พาอีก มาเป็นก่อเลย ป้า สองผัวเมียนั่นไปอยู่ในไสดิ ได้อีกบ่เอ้ย ได้อีกบ่ เอาเลย <laughs> ไอ้ มันดิ้น ได้อีกแล้วพี่น้อง
ยังถือ
มันขึ้นมา
ผมเคยถือจ้าเถื่อ4-5 ปีจะก็มาแซงอัน
มันหักบ่น่ะ
ใส่เบ็ดอยู่นี่มา ไม่เจอถือปลาเนาะไม่เคยถือจะถือไหน
เบิ่งดูจะขึ้นคนนี้อะ
อันน่ะลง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 ลาลง ลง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 
หนาวที่เพิ่น
แต่ปลาช่องตู้ เสือไปยามนึงเอาใหม่อีกปะ
ประหลาด
จนในล้านเลาะมาจังผ้าละส่วนล้านเมื่อมันอันนั้นเลยปะ
มันหนามันมาแห้งเลยพูดหมดเจ้า
คนมันตกแห้งเป็นจีซอนแล้วเป็นจีไซเลย
ไปย่างเด้ง อยากให้อุ้มอีก วิแต่อีโตนมาเบิ่งนี่ฮะ
เอ้า ป้ามัน
เวลาใช้ใช่
ป้าที่ป้าเขามุ่งมาสาวห้าบูบาบูบาบูบาป่าหนามาบัดเดียว
ปลาทอง
ป้าเขาหวยไล่เห็ดนี่แน่ดีมากว่านไฟปะ
แต่เบิ่งเอาสดิ้งตั้งเขาให้นะป้าคนเป็นยังดัง
เอาเฮ้ยป้าเจ้านี่
น้ำมันอันนี้ซื้อขนาดมันอันนั้น
กูได้หาแม่ยายปน หามันมา หลาย
ก็
เออ
ไปหรอกนะ ตัวเมื่อคืนนี่เด้
หวาน
มันยังสิก่อยไหลอยู่ป่ะวะใส่ตู้ไหว
อันนี้เธอดูจ้ะ
แน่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  นี่แน่แน่แน่ มา
เป็นหนาวบ่รับบ่ได้ติ
ใส่มาแล้วไม่
โอ้ยถึงมาจก โอเคมา
ได้ปลาสองตู้ มันบุยบอลไซอีลี่พี่น้องเออน้ำลายโผดเดี๋ยวทาเบิ่งฟังเบิ่งมืออื่น
มื้ออื่นจะมามื้อแรง
มื้อนี้บ่ฮู้ว่าจักโมงเลย แต่ละบ่จัก 2โมง
โอ้พักเดียวอะ
เนาะ
พักตีงานมาดีเลย
บางทีอาจจะลงอันน่ะจอบๆเบิ่งพี่น้องถ้าน้ำมันบกหันใส่ถือพี่น้องใส่เบ็ดเนาะถือ
สีแดงๆเนาะ
ต้องทาน้ำบกพี่น้องแต่มันลายเกินเฮาก็ใส่บ่ได้ ถ้าน้ำมันลายกว่านี้
ถ้าน้ำน้อย
เออถ้าน้ำน้อยกว่านี้
โอ้ ก็ถือ
ไป เดี๋ยวพากันกราบพี่น้องเนาะ พอได้ปนอยู่หรอก
พอดี คนไม่ใหญ่แหละ
มันหลุดพี่น้องเอ้ยในเงาก็ขี้เล็กใหญ่อะนะ คือสิโตใหญ่ค่ะอีหลีมันพันอยู่ในเงาอะนะป้าจน อันนั้นถีบเลย จะได้ป้ามันตื่นหนามใหม่กำลังเทือแหลกเลยนี่มันมาเทือแหลกน้ำซีมาลายเป็นเทือแหลก ป้ามันเลยตื่นหนามตื่นยังมันขึ้นมาเนาะมันหลี
ไป
ไป เดี๋ยว
ก็เกี่ยวอีก
พบกัน EP หน้าจ้าพี่น้อง พบกัน EP หน้าเนาะ EP นี้ก็ที่จบไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องเพราะว่า กลับเลย บ่ได้เอาป้าใหญ่พี่น้องเบิ่งซ้ำพี่น้องว่าสิลาป้าคดข้างปลาครึ่งให้เบิ่ง บ่พอ นี่ปกติบ่มี มันก็เบ็ดจนมันนั่น เดี๋ยว EP หน้าจะสิลาให้เบิ่งคักๆพี่น้องเพราะว่าฤดูนี้ก็ฮอดฤดูที่ว่าน้ำล้างน้ำลายเนาะพี่น้องน้ำที่หลายเนาะ เดี๋ยว EP หน้าจะสิลาให้เบิ่งเต็มที่ EP นี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แหละบ๊ายบายสวัสดีเด้อ